รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราทุกคนล้วนมีความเป็นนักปรุงอยู่ในตัวครับ ปรุงเพื่อสุขภาพ ปรุงเพื่อความสุข ปรุงให้อร่อยสุดๆไปเลยครับ
การทำอาหารที่สร้างสรรค์สามารถช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้เหมือนกัน
มาเข้าครัวกันเถอะครับ
พลพรรค พลพรรคนักปรุง plus
สวัสดีครับ พลพรรคนักปรุง plus ครับ เมนูนี้แรงบันดาลใจจากสลัดซีซ่าอยู่ในรูปแบบของเปาะเปี๊ยะสดครับ ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นฝันร้ายของคนที่ชอบทานผักผลไม้นะครับ เพราะว่าจากการสุ่มตรวจเนี่ยนะครับ ทุกครั้งเลยเราจะพบว่ามากกว่า 50% เนี่ยจะพบว่าผักผลไม้บ้านเราเนี่ยมีสารพิษตกค้างนะครับ แต่วันนี้หมดกังวลแล้วครับ เพราะว่าพลมี King Stella Vega ตัวนี้ครับ ช่วยล้างสารพิษตกค้าง ช่วยล้างไข่พยาธิออกครับ ใช้งานง่ายมากครับ และที่สำคัญนะครับ เขาผลิตจากข้าวโพด ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติครับ เวลาที่ล้างผักเนี่ยไม่มีสารตกค้างใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้นผักผลไม้ของเรายังกรอบด้วยครับ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากอะโลเวล่าอีกด้วยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะใช้เวก้าตัวนี้ครับในการล้างผักที่เราต้องใช้ในเมนูนี้ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะใช้ทั้งหมด 3 ปั๊มครับผมต่อน้ำ1 ลิตร วันนี้เราใช้เป็น baby cos นะครับแช่ผักไว้เป็นเวลา 10 นาทีนะครับ ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาย่างไก่ทอดเบคอน แล้วก็ทำน้ำสลัดซีซ่ากันครับ ในขณะเดียวกันนะครับ วันนี้เราใช้อกไก่นะครับสไลด์ให้บางๆนะครับปรุงรสด้วยเครื่องเทศนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับปรุงไก่ เครื่องเทศตัวนี้ก็จะมีส่วนประกอบของสมุนไพรนะครับ หลายๆชนิดด้วยกันนำไก่ลงไปย่างพร้อมกันได้เลยครับ เมื่อเบคอนของเรากรอบได้ที่นะครับนำออกมาสะเด็ดน้ำมันครับ พลิกด้านครับ ไก่ของเราสุกดีแล้วนำออกมาพักกับเบคอนให้เย็นลงครับ ระหว่างนี้เราจะมาทำน้ำสลัดซีซ่ากัน ซึ่งเราใช้ในสูตรนี้เป็นเสมือนน้ำจิ้มครับ บดครับผม ใส่มัสตาร์ดครับ คนให้ส่วนประกอบกระจายดีครับ ตามด้วยมายองเนสสไตล์อเมริกันนะครับ และชีสพาร์เมซานขูดครับ เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี ปกติแล้วซีซ่าสลัดก็จะเน้นแต่ผักคอสนะครับ แต่วันนี้เราทำเป็นรูปแบบของเปาะเปี๊ยะ ดังนั้นผักก็จะหลากหลายขึ้นนะครับ ผลก็จะมีแครอทและก็แตงกวาญี่ปุ่นด้วย เดี๋ยวเราก็จะซอยเขาเป็นเส้นๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะครบ 10 นาที ซึ่งเราก็สามารถนำผักที่เราแช่ไว้ในเวก้าเนี่ยครับไปล้างผ่านน้ำสะอาด แล้วก็สปินให้แห้งได้เลยครับ แผ่นแป้งเปาะเปี๊ยะนะครับแช่น้ำให้พอนุ่มนะครับตกแต่งลวดลายนะครับด้วยพาสเล่แตงกวาที่เราซอยเป็นแผ่นๆนะครับ ผักคอสครับเบคอนชิ้นไก่แครอท แตงกวาครับ ม้วนให้แน่นดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นโรลหรือว่าสลัดในรูปแบบง่ายๆนะครับอร่อยแล้วต้องปลอดภัยด้วยอย่าลืมนะครับผักที่เรารับประทานต้องล้างให้สะอาดครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
เมนู ชิคเก้นพอทพาย นะครับเป็นเมนูที่สนุกทั้งคนทำแล้วก็คนกินครับเหมาะมากๆในการกินเป็นครอบครัวนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยจะถึงวันฮาโลวีนแล้วนะครับเราก็เลยจับพายเนี่ยมาแต่งหน้าตาซะหน่อยไปลงมือทำกันเลยครับ อย่างแรกเลยใช้เป็นพริกไทยดำนะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ McCormick นะครับเรียกว่า McCormick Single ครับเป็นแบบ stick pack นะครับหรือว่าเป็นซองๆแยกนะครับ1ซองเนี่ยจุอยู่ที่3กรัมนะครับ ข้อดีมากๆเลยก็คือว่าเราสามารถใช้ให้หมดในครั้งเดียวนะครับเราก็จะได้ความสดใหม่ตลอดทุกครั้งที่ใช้เลยต่อไปครับใบกระวานครับนี่ก็เป็นใบกระวานอบแห้งนะครับนมสดลงไปนะครับใส่ไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับแล้วเราก็คนให้ตัวพริกไทยเนี่ยครับมันผสมเข้ากันดีกับนมนะครับเราจะนำเนื้อไก่นะครับใส่ลงไปหมักอยู่ในนมนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมใช้เป็นอกไก่ที่หั่นเป็นชิ้นๆเอาไว้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับพักเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มผัดส่วนผสมกันเลยครับเราจะเริ่มด้วยการผัดแฮมก่อนนะครับ ผมจะยังไม่รอให้มันสีเข้มจัดๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัดกับอย่างอื่นไปด้วยใส่เนยจืดลงไปนะครับ เนยละลายดีแล้วนะครับรีบใส่เห็ดลงไป พอเห็ดสุกแล้วนะครับผมจะใส่หัวหอมนะครับตามด้วยแครอทครับแล้วก็กระเทียมนะครับจากนั้น ผมจะเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับใส่ลงไปผัดให้เข้ากัน พอทุกอย่างนะครับแห้งเข้ากันดีนะครับเราจะเอาไก่ที่เราหมักนี่นะครับใส่ลงไปทั้งหมดนี่เลยครับเราก็รีบคนให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยเกลือครับไก่สุกดีแล้วนะครับผมจะเอาถั่วลันเตานะครับอันนี้ก็เป็นแบบซื้อแบบแช่แข็งมานะครับ แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับคลุกให้เข้ากันในระหว่างนี้เนี่ยเราจะมารีดแป้งพัฟเพสทรีกันนะครับนี่เนี่ยเราจะรีดเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับเพื่อเอามา ครอบบนตัวกระทะนี้นะครับก็กะขนาดให้มันคลุมแล้วมันเกินไว้นะครับ โอเคครับเราได้ขนาดนะครับใหญ่กว่าตัวภาชนะที่เราจะใส่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะทำเป็นหน้าตาของแจ็คโอแลนเทิร์นนะครับหรือว่าตัวฟักทองนั่นเองเราก็จะเป็นตัวแบบรอยเย็บนะครับจากนั้นผมจะเอา ไม้กลิ้งเมื่อกี้นะครับเอามา ม้วนตัวแผ่นแป้งแล้วนะครับไส้พายที่เราผัดนะครับเกลี่ยให้เสมอกันนะครับเราจะเอาตัวแป้งพายนะครับมาวางทับด้านบนครับใช้นิ้วนะครับกดบริเวณขอบนะครับจะตัดตรงขอบนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาจัดทรงอีกหน่อยหนึ่งนะครับรอบแรกนะครับจะอบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 20 นาทีจากนั้นก็จะลดอุณหภูมิลงเหลือ 190 องศานะครับอบต่ออีก 10 นาทีครับเจอพายหน้าตาแบบนี้เข้าไปนะครับรับรองว่าเด็กๆตื่นตาตื่นใจแน่นอนใครมีไอเดียอะไรดีๆก็ลองทำดูได้นะครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus.
โฟคาเซียก็คือขนมปังสไตล์อิตาเลียนซึ่งมีส่วนประกอบหลักนอกจากแป้งขนมปังก็คือน้ำมันมะกอกครับโฟคาเซียสูตรที่เราจะนำมาฝากนะครับมีหน้าตาที่สวยงามครับเพราะว่าตกแต่งด้วยสมุนไพรมะเขือเทศเชอรี่และก็มะกอกมากมายทีเดียวครับ ส่วนประกอบหลักๆของเขานะครับก็จะมีน้ำนะครับน้ำเนี่ยเราใช้เป็นน้ำอุ่นครับแล้วก็จะมียีสต์ครับผมมีน้ำตาลทรายมีเกลือนะครับแล้วก็มีน้ำมันมะกอกครับเดี๋ยวเราจะใส่ทุกอย่างลงในโถผสมนะครับอีกหนึ่งหัวใจสำคัญสำคัญมากด้วยครับนั่นก็คือเรื่องของแป้งวันนี้เราใช้แป้งขนมปังตราระฆังตัวนี้ครับซองสีแดงครับเป็นแป้งขนมปังคุณภาพสูงพิเศษต้องบอกว่าคุณภาพของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับแป้งขนมปังที่มาจากต่างประเทศเลยครับแป้งขนมปังตัวนี้นะครับ เขามีความสามารถในการดูดซึมน้ำแล้วก็มีความยืดหยุ่นที่ดีครับเวลาที่เรานำมาทำขนมปังนะครับเราจะได้ขนมปังที่หอมมีเส้นใยที่ดีครับผมเมื่อเราทำเสร็จและเก็บไว้นะครับเย็นลงที่อุณหภูมิห้องเนื้อด้านในก็ยังมีลักษณะที่ดีไม่แห้งครับพลจะตวงแป้งออกมาไว้อีกเล็กน้อยนะครับเพื่อเอาไว้ใช้สำหรับการนวลครับน้ำมันมะกอกลงไปได้เลยครับและก็เกลือครับผมเสร็จแล้วก็เป็นหน้าที่ของเครื่องตีนะครับสำหรับคนที่ชอบความหอมของสมุนไพรนะครับเพื่อนๆสามารถใส่ออริกาโนใส่ใบไทม์ลงไปก็ได้อย่างวันนี้เดี๋ยวพลจะเลือกใส่เป็นโรสแมรี่นะครับโรสแมรี่เขาก็จะมาเป็นก้านๆแบบนี้นะครับเราลูดใบเขาออกมาก่อนพลจะตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปในตัวแป้งครับ โดของเรานะครับพอเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับเขาจะมีลักษณะเหลวๆนิดนึงแบบนี้นะครับแป้งขนมปังครับโรยไปทั่วๆนะครับรอบๆค่อยๆดันแป้งออกจากด้านข้างนวลแป้งครับผม ดันข้างล่างนะครับการที่เราดันข้างล่างมันจะทำให้หน้าด้านบนค่อยๆเรียบขึ้นเรื่อยๆครับ แป้งเล็กน้อย ลงไปวางพักแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะย้ายโดนะครับลงมาในพิมพ์ขนาด9x 12นะครับเราจะมีน้ำมันมะกอกอีกส่วนหนึ่งนะครับเทลงไปในพิมพ์ก่อนนะครับนี่ฮะเอามือลูบได้เลยครับใส่น้ำมันลงไปนิดนึงรอบๆเอาโดออกมานะครับเหลือไว้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี ตกแต่งหน้านะครับแล้วเราจะตกแต่งเสร็จเราจะทาน้ำมันด้วยนะครับใช้นิ้วของเราจิ้มนะครับไม่เอามือกดนะครับ เราค่อยๆไล่เขานะครับให้ส่วนประกอบเนี่ยขยายให้ใกล้เคียงนะครับเต็มถาดคลุมด้วยฟิล์มถนอมอาหารให้ขึ้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเวลา 30 นาทีครับพักครึ่งชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมเริ่มเปิดเตาอบ 220 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับในขณะเดียวกันเดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องที่เอาไว้ใช้ตกแต่งหน้านะครับวันนี้พลมีมะกอกดำใช้เมล็ดทานตะวันเมล็ดฟักทองซึ่งทั้งสองเมล็ดเนี่ยครับถ้าเผื่อเราเข้าไปอบเนี่ยมันจะไหม้ง่ายพลก็เลยแช่น้ำไปก่อนนะครับแช่ไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับนอกจากนั้นก็มีเมล็ดเจียนะครับมีทารากอนมีพาสเล่นะครับแล้วก็มีหอมนะครับหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดอยากจะใช้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถสร้างสรรค์ได้เลยตามความต้องการครับ เราจะอบโดยปิดหน้าแบบนี้นะครับ220 องศาเซลเซียสนะครับ18 นาทีหลังจากนั้นเราจะเปิดหน้าอีก 5 นาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะพักให้อุ่นๆเล็กน้อยนะครับก่อนนำออกจากพิมพ์ครับโฟคาเซียใช้แป้งขนมปังดังนั้นแป้งขนมปังสำคัญมากนะครับเพราะว่าแป้งขนมปังตาละคังเนี่ยครับทุกล็อตนะครับจะมีการสุ่มตรวจคุณภาพด้วยเครื่องมือแลบที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยครับจึงทำให้แป้งทุกตัวที่อยู่ภายใต้แบรนด์ตาละคังเนี่ยครับเป็นแป้งสาลีที่มีคุณภาพระดับสูงพิเศษมาตรฐานสากลครับโฟคาเซียสูตรนี้นะครับนอกจากอร่อยแล้วยังมีความสวยงามลองทำกันดูนะครับวางอยู่กลางโต๊ะอาหารเนี่ยเรียกว่าเป็นเครื่องประดับโต๊ะดีๆนั่นเองครับ เราจะมาทำทาร์ตกรอบง่ายๆซึ่งมีไส้เป็นคัสตาร์ดและก็ผลไม้สดมากมายครับ เพื่อนๆสามารถใช้มือนวดได้ใช้เครื่องตีได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นเครื่องผสมอาหารลักษณะนี้ก็ได้ซึ่งเขาจะมีตัวใบพัดใบมีดที่เป็นพลาสติกอยู่นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ตีแป้งโดโดยเฉพาะเลยครับเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนประกอบของแห้งทั้งหมดลงไปก่อนนะครับ ปั่นให้เข้ากันครั้งหนึ่งครับ หลายๆคนเนี่ยครับทำทาร์ตโดยการใช้เนยนะครับวันนี้พลขอเปลี่ยนครับโดยการใช้ shortening น้ำมันรำข้าวตัวนี้ครับ shortening เนี่ยบทบาทของเขาจะช่วยทำให้ตัวแป้งทาร์ตของเรามีลักษณะที่กรอบร่วนครับข้อสำคัญก็คือว่าเขาจะไม่มีกลิ่นดังนั้นเนี่ยมันจะหอมตัวแป้งมากเลยทีเดียวครับและ shortening น้ำมันรำข้าวคิงนะครับถือเป็น ส่วนประกอบที่ดีต่อสุขภาพครับเพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับและก็มีกรดไขมันอิ่มตัวน้อยกว่าเนยอีกด้วยครับสำหรับเรื่องของกรดไขมันทรานนะครับไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่าเขาผลิตด้วยกระบวนการทางกายภาพดังนั้นไม่มีการเติมสารเคมีใดๆทั้งสิ้นครับเราจะใช้ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับทั้งหมด120 กรัมเวลาที่เราใส่ลงไปให้เราใส่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับจะทำให้ขั้นตอนการผสมเนี่ยเข้ากันได้ง่ายครับเดินเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเครื่องให้จนส่วนผสมเนี่ยจับตัวกันเป็นเม็ดเล็กๆครับ ส่วนผสมเริ่มจับตัวกันแล้วนะครับเราจะใส่น้ำเย็นลงไปครับใช้น้ำเย็นจัดนะครับแล้วก็เดินเครื่องต่อครับจนส่วนผสมรวมตัวกันดีครับ เดี๋ยวเราแบ่งโดเป็นสัก2ส่วนก่อนนะครับเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าพิมพ์ของพลเนี่ยมีรูอยู่รอบๆนะครับพิมพ์ลักษณะนี้จะทำให้เขาระบายความร้อนออกได้ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้กระดาษไขมารองด้านในแล้วก็วางเมล็ดถั่วหรือข้าวสารอยู่ตรงกลางนะครับเทคนิคในการกุแป้งของพลง่ายนิดเดียวครับโดก้อนแรกนะครับ เราพยายามคลึงโดของเรานะครับให้มีขนาดที่ ใหญ่กว่าฐานของพิมพ์เล็กน้อยนะครับวางลงไปนะครับอะไรก็ได้ตัดตัวโดออกไม่ใช้มีดนะครับเดี๋ยวจะทำให้กระดาษขาด แล้วก็เอาตัวโดเนี่ยครับออกครับผมแป้งโดส่วนแรกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวางลงไปครับทีนี้เราก็จะเหลือส่วนที่เราจะต้องทำเป็นด้านข้างนะครับง่ายๆครับผมก็แบ่งโดมาทีละครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะคลึงให้เป็นเส้นยาวนะฮะทำสักประมาณ4เส้น หลังจากนั้นนะครับเราดูขอบของตัวพิมพ์ของเรานะฮะแล้วก็ตัดให้หนากว่าเล็กน้อย แป้งสาลีเล็กน้อยนะครับกดนะครับให้โดแนบกับตัวพิมพ์ดีครับ กดลงแล้วก็ดันออก170 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนใช้เวลา30 นาทีครับ ระหว่างที่ตัวทาร์ตของเราอยู่ในเตาอบเดี๋ยวเราจะมาทำไส้คัสตาร์ดกันครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเจลาตินของเราเนี่ยนะครับไปแช่ในน้ำเย็นก่อนนะครับนำส่วนประกอบของนมสดนะครับใส่หม้อนำไปตั้งไฟครับใส่ไข่แดงลงในชามผสมนะครับน้ำตาลทรายตีให้เข้ากันครับใส่แป้งข้าวโพดตามลงไปเกลือ กลิ่นวานิลาผสมให้เข้ากันดีครับ ตอนนี้นมของเราเริ่มร้อนแล้วนะครับเทนมลงไปทีละน้อยครับ เทส่วนผสมกลับครับผมแล้วก็นำกลับไปตั้งไฟกวนต่อให้สุกดีครับ พอคัสตาร์ดเริ่มเดือดนะครับยกออกจากความร้อนครับหลังจากนั้นก็ใส่เจลาตินที่เราแช่ไว้นะครับคนให้เจลาตินละลายดีครับถ่ายส่วนผสมนะครับใส่ลงในชามอีกใบหนึ่งครับเพื่อเป็นการลดความร้อนนะครับนำคัสตาร์ดมาวางบนชามน้ำแข็งครับ คัสตาร์ดที่เราจะใช้นะครับอย่างน้อยควรจะอยู่ที่อุณหภูมิห้องไม่ควรจะร้อนนะครับดังนั้นน้ำแข็งช่วยให้เขาเย็นลงแล้วนะครับตอนนี้ทาร์ตของเราก็ได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาออกมาจากเตาอบนะครับพักนะครับให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับก่อนที่เราจะใส่เจ้าตัวคัสตาร์ดลงไปเนี่ยนะครับเราจะละลายไวท์ช็อกโกแลตนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ทาให้ทั่วทาร์ตด้านในเพื่อที่ทำให้ตัวคัสตาร์ดเนี่ยครับไม่ซึมแล้วก็ทำให้แป้งทาร์ตของเราเนี่ยกรอบดีครับ คัสตาร์ดของเรานะครับจะเซตตัวได้ด้วยเจลาตินนะครับก่อนที่เราจะนำไปแช่เย็นเดี๋ยวพลจะแต่งหน้าด้วยผลไม้หลากชนิดนะครับวันนี้ก็มีทั้งกีวีมีทั้งองุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับโดยก่อนที่เราจะวางผลไม้ลงไปเนี่ยครับเราจะใช้แยมแอปริคอตเคลือบเขาเล็กน้อยนะครับแยมแอปริคอตนะครับเดี๋ยวเราจะกรองเขาให้เนื้อเนียนนำไปตั้งไฟให้พอแค่อุ่นๆนะครับนำมาคลุกเคล้ากับผลไม้แล้วก็นำมาตกแต่งหน้าได้เลยครับ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปแช่เย็นเป็นเวลา2ชั่วโมงครับ เพียงเท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับจะตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามต้องการเลยครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
ใกล้วันฮาโลวีนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำขนมชิ้นเล็กสีดำเข้มๆต้อนรับวันฮาโลวีนที่จะมาถึงกันนะครับสูตรนี้มีชื่อว่ามินิช็อกโก้วูปปี้พายครับ วูปปี้พายนะครับจะเป็นคุกกี้แซนด์วิชซึ่งตัวคุกกี้เนี่ยจะมีลักษณะกึ่งเนื้อเค้กนะครับซึ่งตัวคุกกี้เนี่ยจะมีสีดำเข้มไส้ปกติจะเป็นมัชเมลโล่แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นไส้ช็อกโกแลตนะครับและสำหรับส่วนประกอบนะครับที่ให้รสชาติของช็อกโกแลตเข้มข้นและแน่นอนสีสันด้วยนะครับผงโกโก้ตราทิวลิปสีดำเข้มนะครับทิวลิปจะมีผงโกโก้ทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับสีมาตรฐานสีเข้มแล้วก็ดำเข้มดำเข้มตัวนี้นะครับก็จะให้สีที่ดำเข้มจริงๆในขณะเดียวกันรสชาติก็เข้มข้นด้วยครับผงโกโก้ตัวนี้ผลิตจากเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกานะครับวันนี้พลตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับของแห้งก็จะมีแป้งสาลีมีเกลือมีเบกกิ้งโซดาเดี๋ยวเราจะร่อนเขาเตรียมไว้ก่อนเลยครับ เรามีนมสดและกรีกโยเกิร์ตเพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลาคนให้เข้ากันแล้วพักไว้ครับ ใส่น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวตีส่วนผสมให้พอเข้ากันนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ตามลงไปครับคนให้น้ำตาลละลายดีประมาณ1นาทีครับเมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปครึ่งหนึ่งครับคนให้เข้ากัน ใส่ส่วนประกอบของนมโยเกิร์ตและวานิลาตามลงไปครับ ใส่ส่วนประกอบของแป้งที่เหลือ เตรียมส่วนประกอบของถุงบีบนะครับใช้หัวบีบวงกลมนะครับขนาด8มิลลิเมตรครับ บีบส่วนผสมลงบนถาดนะครับ คุกกี้พายยังร้อนอยู่เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงนิดหนึ่งนะครับก่อนเอามาพักบนตะแกรงครับและหลังจากที่เย็นสนิทนะครับก่อนที่เราจะไปทำตัวไส้เนี่ยเราจะตกแต่งฝาข้างหนึ่งของเจ้าตัวคุกกี้พายนะครับให้น่ารักน่ารักเพื่อต้อนรับวันฮาโลวีนครับ ส่วนฝาของเราเนี่ยแต่งหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้กันไส้ของพลในวันนี้นะครับพลใช้ Embassy Chocolate ครับเป็น Couverture 65% นะครับเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในชามผสมแบบนี้นะครับพร้อมกับวิปครีมแล้วก็นำไปตั้งบนหม้อน้ำร้อนให้เขาค่อยๆละลายดีครับพอละลายเสร็จแล้วนำออกมาใส่เนยเพิ่มครับคนให้เนยละลายดีครับเราจะทำให้เขาเย็นลงเล็กน้อยนะครับ โดยการนำวางบนชามน้ำแข็งครับ รองบนถาดน้ำแข็งนะครับจนส่วนประกอบของตัวไส้เรามีลักษณะที่ ข้นขึ้นทำงานได้ก็ใช้ได้แล้วครับผมเรียบร้อยแล้วครับนี่คือวูปปี้พายที่เข้มข้นด้วยรสชาติของช็อกโกแลตต้อนรับวันฮาโลวีนลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ